สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับจอยนะคะ แต่ว่าที่แปลกไปจากเดิมนะคะ ตอนนี้คือเราเพิ่มเติมสถานที่ใหม่นะคะ เป็นเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 นะคะ ตรงสี่แยกราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ วันนี้จอยมีรถสวยๆนะคะ เอาใจใครที่ชอบรถเก๋งคันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ประหยัดน้ำมันราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สีแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้คือเจ้า Suzuki Celerio นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,000 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปี 2014 เลย ขับง่ายๆ สบายๆ สีสันสดใส สีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จอยจะพาไปชมรอบๆคันก่อนนะคะ ว่าเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะคะ มีความสวยงามแบบไหนบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นแถบโครเมียมนะคะ 2 ชั้น พร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ เป็นตัว S อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนทางด้านของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ พร้อมโคมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงแก้มข้างให้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ และทางด้านแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางนะคะ ขอบ 14 นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย เป็นยางปี 2014 นะคะ ยางคู่ตัวรถมาเลยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ตรงกระจกทั้ง 4 ด้านนะคะ ให้รอบคัน ตัวนี้มือจับนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาก็ออกแบบมาให้ลงตัวกับตัวรถมากเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดสปอยเลอร์ข้างหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ทางด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ สามารถพับเบาะลงนะคะ แล้วก็ขนสัมภาระของเราได้นะคะ เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะที่มีของใช้นะคะเยอะๆนะคะ สามารถใส่ได้อย่างจุใจเลยค่ะไปชมภายในกันหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในโอ้โหของเขานี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านข้างนะคะ นอกจากจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านแล้ว ยังตกแต่งนะคะด้วยลวดลายสวยงามนะคะ มือจับด้านในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ภายในนะคะสะอาดเอี่ยมใหม่มากเลยนะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ มีลวดลายเหมือนกับด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะของเขาก็ออกแบบมาให้จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ เห็นตัวเลขชัดเจนนะคะ มีสัญลักษณ์แสดงให้ครบถ้วน แล้วก็ที่สำคัญไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นวิทยุนะคะ เครื่องเสียงคู่ตัวสามารถเล่น CD FM MP3 นะคะ ได้หมดเลย เครื่องปรับอากาศก็จะเป็นแบบปรับมือนะคะ สามารถปรับความแรงของลมนะคะ แล้วก็ระดับของ ความเย็นได้ด้วยนะคะ นี่ช่องของแอร์นะคะ ใหญ่เลยทีเดียวนะ คอนโซลหน้าเดิมๆนะคะ ตัวนี้เป็นคอนโซลหน้าสีดำนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ จอยแนะนำเลยนี่มีช่องเสียบนะคะสำหรับชาร์จแบตด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับง่ายๆสบายๆเลยนะคะ แถมนะคะ แถมฟรีนะคะสำหรับพรมไวนิลให้รอบคันด้วยเป็นพรมดักฝุ่นนะคะนี่ ดูทางด้านหลังนิดนึงนะคะสำหรับห้องโดยสารนะคะนี่กว้างขวางนะคะ แล้วก็เบาะก็เหมือนเดิมนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เบาะทางด้านของคนขับสามารถปรับระดับได้นะคะ สามารถ ปรับได้ตามสรีระของคนขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยเนาะว่าเจ้าตัวนี้เครื่องยนต์เป็นแบบไหนบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน 3 สูบค่ะ 68 แรงม้านะคะ เครื่องเขาใหม่มากเลยนะคะ มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะนี่ เครื่องใหม่นะคะ แต่เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะคะคานหน้าก็เดิมๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงก็เดิมนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยทำสีไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเลยรับประกันแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะอยากชมและทดลองขับนะคะ แนะนำได้นะคะที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา4แยกนะคะ ราชภัฏกำแพงเพชรนะคะนี้นะคะก็สงวนราคาค่าตัวไม่แพงนะคะ 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ส่งเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น ถูกไปไหนนะคะ ใครที่สนใจและอยากมองหารถใช้งานอยู่ จอยแนะนำเลยคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะนี่ลูกค้าสามารถเยี่ยมชมนะคะที่สาขาของเราได้เลย ทดลองขับได้เลยนะคะ แล้ววันนี้จอยทีมงานเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 นะคะ ต้องขอลาคุณลูกค้าไปก่อนพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ